เจอแล้วครับเจอแล้ว ที่ก็ต้มหมาไปหา หาตรงนี้ไล่ หาจับครับ เป้าหมายของเราถึงแล้วครับทุ่งนาหาปลาครับ ทีมงานครับ ที่หาปลา ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเขียนคิ้วด้วย
โดด โดด
โอ
ยมแม่งทำหมาไปทั่ว
้ย
โดด
แจ็คก็พามันไปสักคิ้วถาวรจะจบ
จะลงไม่ลง
ได้ทำลายเสือให้มัน
ยกลงแล้วเนี่ย
โอ้มันตัวอ้วนจริงเลย
เอาโดด
กัดไหมเนี่ย
กัด
ครั้งที่สองครั้งที่สามหนึ่งสอง โดดไม่โดดอีก เด็กวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ต้องพามันออกกำลังกายมั่ง
มือสั่นวะ นี่ที่วิ่งเนาะนี่ก็เรามาวิ่งนี่แหละ
ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายมันจะอ้วนมองหน้าเชียวพอบอกให้ออกกำลังกาย ลุกนิก
นี่ครับ คืนนี้เราจะพักแรมกันตรงนี้ครับปาร์ตี้กันตรงนี้ครับวันนี้ครับ
เอ็ม เวลาเมารับ
ครับนี่ทีมงานครับ
เฮ้ยแกจะผัดหมดเลย
ทีมงานมือสั่นเหลือเกินครับตอนนี้
ก็จะตำส้มตำเขาไง
ทำอะไรกันมั่งทำส้มตำ
เออ
กินเหล้าก่อนอันแรก
ไหนอะ
เดี๋ยวเตาถ่านเนี่ย
หยอดหนูแย่เลยตบ
นี่ถ่านนะ
อยากกินแบบ
เฮ้ยมันเมาขึ้นมานอนดิ้นทำไมล่ะ
นี่ครับสถานที่พักแรม ปาร์ตี้
ครับจวดพี่น้อง
ข้างป่าอ้อยครับพี่น้อง
เผาหัวก่อนแม่เผาข้าวเยอะหัวนะ โอ้ยเผาพอ
เฮ้ย กับเราเลยเหรอ
วันนี้มีแขกต่างชาติมาเลยครับจากเมืองจีน
เฮ้ยอ๋อนี่โต้
นี่
ไข่โต้สดเลยเนี่ย
แขกคนไทยอันนี้มีแขกมาจากเขมรนะครับเนี่ย
เฮ้ยมาจากพม่า
อันนี้ขนุยขนุย
ไม่เรากินดีกว่า
ผมคนกรุงเทพ อยู่ของเตยน่ะนะ แต่ผมเป็นคนรัดพร้าว
ได้กลิ่นเหมือนปลาร้า
ได้กินนะ
หาสิ ถั่วก็มียม
นิยมไม่อาบน้ำหรือเปล่าได้กินอ่ะ
เออ
ถั่วก็มี
กลิ่นเป็นคล้ายๆปลาร้าอะ
เออเดี๋ยวเราหาก่อน
จ้างแม่ครัวมานะครับวันนี้
คุยจะถ้วยมันมีไหม
งานใหญ่
ซื้อไปถ้วยมันจะซื้อมาเนาะก็ไม่
มาไกลครับ
ครับ Happy Birthday สุทธิพงษ์จันทร์สวัสดิ์
เอามาเลย
นี่เจ้าภาพ
ไม่กลิ่น
อ่ะคุณนิยม
ไม่กลิ่นอ่ะกลิ่นปลาร้า
โอ้ก็กินดังดีแท้
เออก็ดังดีเนาะ
ดูฟิวอะไรตรงนั้น
โอ้
อยู่กับหมา
อยู่ซอยหนึ่งนะ
ไปหาปลาร้ามาก่อนขั้นแรกปลาร้าหาย โน่นไปจุดนู้นก่อนก็ได้เพื่อนเตรียมวางแผนมาตำส้มตำเกลือเทศก็ไม่เอามา
กุ๊กบอกไม่ได้กุ๊กตามส้มตำบอกถ้า
ไม่รู้
เออ
ไม่แซ่บก็คือเนี่ยขาดตรงเนี้ย
เกลือเทศก็ขาดปลาร้าก็ไม่มี
ตารางมีจบข่าว
ปลาแล้วมึงใช้ตีนไม่ได้เลยนะกูใช้กินตีน
อร่อย
กูเห็นมึงปันหรอกูก็เลยไปซื้อมา แต่เนื้อนะมึงกินเนื้อ